ล้างหน้าปะ ป่ะตื่นแล้ว ตอนนี้คือตีห้า
ใส่ฟู้ดแล้วน้ำค้างมาเลยค่ะ
พระอาทิตย์ขึ้น
หนึ่งชั่วโมงสองกิโล
พระอาทิตย์ขึ้น ตอนหกโมงห้านาที เราต้องเดินอีกประมาณสองกิโล นะครับ ตอนนี้ตีห้าสิบเก้านาที นะครับ เราจะเดินสองกิโลไปเพื่อชมพระอาทิตย์ขึ้น นะครับ ผานกแอ่นอีกเจ็ดร้อยยี่สิบเมตร เราถึงแล้วนะครับ โอเค ตอนนี้เราอยู่ไหนกันจ๊ะ
ผานกแอ่น
ผานกแอ่นนะมาดูอะไร
ใช่พระอาทิตย์ขึ้น
พระอาทิตย์ขึ้นหรือ
ทไวไลท์มาแล้ว
มีทะเลหมอกปะ
มีเต็มเลยไปดูแล้ว
หันไปดูเลยใช่ไหม คนเยอะแยะเลยนะครับ อืม อากาศเย็นไหมจ๊ะ
ตอนนี้ไม่เย็นแล้วร้อนมาก
ตอนนี้ไม่เย็นแล้วเนาะอืมเราใส่กันมาแบบประมาณสามชั้นนะครับ
เพื่อ
เพื่อ
เดินมาแล้วร้อนเลย
เพื่อเดินมาถอดออก แล้วร้อนมาก นะครับ อ่า
โดนหลอกสิบเก้าองศา
ไม่แน่ใจอ่ะเมื่อคืนกี่องศา อ่ะอันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จเนาะได้มี
นี่ครั้งที่สอง
ได้มีได้เห็นทะเลหมอก ถ้าอ่าเราเคยเห็นทะเลหมอกใช่ไหมภูกระดึงเนาะ เอ้ยไม่ใช่ภูกระดึงก็คือที่นี่เนาะ ภูชี้ฟ้า จำได้ไหม วันนี้เราตื่นกันประมาณสักตีสี่ครึ่งเนาะ เขาทางเจ้าที่เนี่ยเขานัดประมาณตีห้า แต่ตีห้าเนี่ยเราก็ประมาณว่าเพิ่งออกจากเต็นท์ แล้วก็ไปต่อคิวเข้าห้องน้ำ แปรงฟัน ล้างหน้าปะ
ไม่แล้ว
ไม่ได้ล้างเออแล้วก็ประมาณสัก ตีห้ายี่สิบเนี่ยเราก็เริ่มเดินออกจากตรง ตรงที่ทำการอุทยาน เอ่อระยะทางมาที่ผานกแอ่นเนี่ยเพื่อมาชมพระอาทิตย์ขึ้นเนี่ยมันระยะทางประมาณสักสองกิโล ซึ่งใช้เวลาในการเดินมาเนี่ย ก็ประมาณสักยี่สิบห้านาที เนาะเอ่อก็พอดีกับตอนที่ พระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ขึ้นเนี่ยก็คือประมาณหกโมงห้านาทีจากที่เจ้าที่บอกนะครับอืมทีนี้วันนี้เราโชคดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือ เราได้เห็น ทะเลหมอกนะครับ
อืม
อืมนะฮะ
หมอกเริ่มหายแล้ว
แต่ตอนนี้เราก็อ่า ถ้าจากตอนนี้เรานั่งอยู่ได้สักสิบห้านาทีแล้วเนาะ อืมนะฮะก็จะวิวก็จะเป็นแบบนี้ นี่ก็จะเป็นวิว ทะเลหมอกนะครับ อืม นะฮะสวยงามเลยนะครับ นี่ได้บรรยากาศสวยงาม ตรงนี้เรามาถึงลาน ลานพระแก้ว ซึ่งห่างจากผานกแอ่นเนี่ยประมาณเจ็ดร้อยเมตร
อืม
นะครับ
ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวห่างจากลานพระแก้ว หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบแปด เมตร
ซึ่งเดี๋ยวเราจะกลับกันแล้วใช่ไหม
ใช่ เดี๋ยวเราจะกลับกันแล้ว
อืม เราจะกลับกันแล้ว
กลับไปที่พักไปกินข้าว
ตอนนี้เราหิวข้าวกันแล้วนะครับ
มาก
ได้ข้าวผัด ทานข้าวเช้ากันก่อนนะครับ เป็นไงจ๊ะ อร่อยเหรอ เออ นี่ งำ อืม กรอบ เออ มาแล้ว กาแฟ ในช่วงเช้าที่เราเดินไปที่ ผานกแอ่นเนาะ กลับ กลับมาที่ตัว อุทยานวังกวางเนี่ย ระยะเวลารวมๆกันเนี่ย ประมาณ ห้า กิโลนะ ใช้เวลา รวมทั้งสิ้นน่ะประมาณ สอง ชั่วโมงกว่าๆนะครับ รวมแบบ อ่า นั่งชมวิว ถ่ายรูปเก็บบรรยากาศต่างๆนะฮะ ยังไงจ๊ะ ข้าวจี่กินไปแล้ว งับไปคำหนึ่ง
ลองนี่ไหม
อืม อันนี้เต็นท์เรานะครับ บรรยากาศที่ลานกลางเต็นท์นะครับ
ทากเยอะมากจ้า